สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูโปรเจกต์บอร์ดเกม Mythic Mischief Volume 2 นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงนะ หน้าจอมาหรือยัง โอเคมาแล้วนะฮะ Mythic Mischief 2 นะครับ เป็นบอร์ดเกม แนว Asymmetric บอร์ดเกมที่ ได้รับรางวัลเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือบอร์ดเกมแนวเล่นไม่เหมือนกันเหมือน Root ทุกคนเป็นบอร์ดเกมแนวแบบเรามาทำภารกิจมา เหมือนคล้ายๆกับสู้กันไหมผมว่ามันคล้ายๆแบบนั้นก็ได้นะ มาทำนู่นทำนี่มาเดินใน map มาวางแผนให้ ศัตรูของเราโดนนู่นโดนนี่นะครับแล้วก็เก็บแต้มให้ครบ10แต้มกัน ซึ่งการกลับมาใน Volume 2 ครั้งนี้ผมรู้สึกว่าน่าประทับใจมาก ผมรู้สึกว่าเป็นบอร์ดเกมหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้นะครับ ซึ่งกระแสอยู่ไทยค่อนข้างจะเงียบ เงียบมาก ไม่รู้จะเงียบอะไรกันนักหนานะครับ วันนี้เขากลับมาอีกครั้งเขากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้เขากลับมามีอะไรบ้างนะครับ โดยการกลับมาในครั้งนี้ของ Mythic Mischief Volume 2 นะครับหนึ่งต้องบอกก่อนนะครับ เกมนี้เล่นได้1-4 คนนะครับ1-4 หมายถึงเขาเล่นโซโล่ได้นะครับทุกคน ใช้เวลาเล่นประมาณ 45-90 นาที ผมรู้สึกว่านี่เป็นเวลาที่ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่ามันไม่เกิน 2 ชั่วโมง ผมรู้สึกว่าบอร์ดเกมที่ไม่เกิน 2 ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ อายุประมาณ 14 ปีนะครับ แต่เอาตรงๆ 14 ปีของเขาผมว่าด้วยลักษณะของเกมที่มีการวางแผนเยอะแล้วกันนะ ผมเลยรู้สึกว่าค่อนข้างจะ ไม่ได้อ่านเยอะขนาดนั้นนะทุกคนไม่ได้อ่านเยอะนะครับแต่ว่ามีไอคอนที่ต้องจำแล้วก็มีการวางแผนชั้นเชิงอะไรใน map ซึ่ง map ก็เหมือนกับกระดานหมากรุกครับเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมซึ่งถือว่าโอเคเลยนะ โดยตัวละคร ใน Volume 2 ก่อนแล้วกันนะครับเขาจะให้มาทั้งหมด 4 ตัวทุกคน 4 เผ่าใหม่นะครับ ซึ่งของเก่าอ่ะมีอยู่แล้วประมาณ 7 นะครับ มีอยู่ประมาณ 7 ตัวนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะ ให้มาเยอะพอสมควรนะ แล้วก็รอบนี้เข้ามาพร้อมกับแอปพลิเคชันด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันด้วยกันเนาะ ก็มาด้วยกัน7เอ้ย4รวมกันเป็น 11 นะครับสำหรับใครที่เคยพลาดในโปรเจกต์รอบที่แล้วนะครับ รอบนี้มาแบบจัดเต็ม 11 เผ่า 11 เผ่าที่คุณสามารถเล่นได้ไม่ซ้ำกัน 11 เผ่าที่ ผมว่าเกมกล่องหนึ่งที่คุณสามารถเล่นทั้ง 11 เผ่าได้แบบไม่ซ้ำเนี่ยมันคุ้มค่ามากเลยนะ เหมือน Root อะครับ กล่องหนึ่งคุณเล่นได้อย่างน้อย 4 รอบอะ แต่เกมเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบ Volume 2 เนาะ Volume 2 เนี่ยคุณสามารถเล่นเป็นกล่องเดี่ยวๆก็ได้นะครับ กล่องเดี่ยวๆคุณก็จะได้เล่น 4 เผ่าเนี่ยแต่แน่นอน โอ้โห ความเป็น Kickstarter Gamer อย่างงี้ คุณต้อง all in เท่านั้นนะ all in or nothing นะฮะ ไม่ซื้อหมดก็ไม่เอาดีกว่านะครับ ซื้อหมด 11 เผ่า เล่นแบบอ้วกแตกกันไปข้างหนึ่งเลยฮะ โอ้โห ผมว่าคุ้มอ่ะ คุ้ม โดยพื้นฐานผมมองว่าเกมนี้ดี ดีนะทุกคน เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าทำไมมันถึงดีนะฮะ ก็ 11 เผ่านะครับ มี 7 โหมดให้เล่นนะครับ ก็เล่นแบบยาวๆไปได้เลยนะ โดย Volume 2 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Standalone Game นะครับ Standalone Game ที่ว่านี่ก็หมายถึง เล่นเป็นกล่องตัวเองได้นะครับ เอาไปรวมกับอีกกล่องหนึ่งก็เหมือนกับมี 2 เกมเลยทุกคน มี 2 เกมที่สามารถมารวมกันได้นะครับ ก็มี faction ใหม่มา4 faction นะครับ มี Fairy มี Werewolf มี กากอยเหรอแล้วก็มีตัว fairy เอ้ยไม่ใช่พูดซ้ำเปล่าวะ ตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้เดี๋ยวไปก่อน อันนี้คือลักษณะของเกมนะครับ ลักษณะของเกมก็คือเหมือนกับเกมแก้ puzzle นะครับแก้ puzzle เพราะว่า มันจะเหมือนกับมีชั้นเชิงอยู่ในด่านนะครับ ซึ่งแต่ละโหมดก็จะไม่เหมือนกัน มันจะมีเหมือนกับโหมดที่มีอีตัว ตรงกลางเดินไปเดินมาครับ ถ้าสมมติว่าเราไปเดินขวางทางมันเดินเงี้ย เราตายเงี้ย เพื่อนศัตรูก็จะได้แต้มอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ เรียนรู้ง่ายครับ ก็เพราะว่าเรียนรู้ง่ายเพราะว่าอย่างนี้ทุกคนทุกคนเห็นตรงในบอร์ดเขาไหมฮะ บอร์ดเขาเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นไอคอนแบบชัดเจนเลย สิ่งที่คุณต้องจำก็แค่มีไอคอนอย่างเดียว คือถ้าจำไอคอนได้มันก็จบครับเนี่ยอ่านอ่านอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ ผมมองว่า ไม่ได้ยากที่จะเข้าใจขนาดนั้นนะแค่คุณเข้าใจไอคอนก็พอ นะครับ คือให้คนเดียวเจ้าของเกมจำไอคอนแล้วก็อธิบายคนอื่นได้อะแล้วคนอื่น ผมว่าอธิบายรอบเดียวก็รู้เรื่องครับ แล้วก็มีลูกเต๋า ปกติผมไม่ชอบเกมลูกเต๋านะ ผมพูดเลยนะฮะ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบอะแต่ว่าเกมเนี้ยเขาไม่ได้แบบทอยทอยทอยแล้วก็ สุ่มเลขอะไรแบบนั้นอะ มันเป็นการบริหารลูกเต๋าทุกคน ซึ่งผมรู้สึกว่าเออค่อนข้างโอเคนะ การบริหารลูกเต๋าแบบนี้นะฮะ competitive but not combative ก็เหมือนกับว่าเป็นการใช้กลยุทธ์ไม่ใช่การมาสู้กันทื่อๆนะฮะ ก็มันเป็นชั้นเชิงในเกมนะทุกคน แล้วก็เนี่ยทุกอย่างใช้ skill ไม่ใช้โชคนะครับ เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละ ไม่ลูกเต๋าเนี่ย ไม่ได้เอามาเพื่อทอยเพื่อเอามาโจมตีศัตรูของคุณนะ แต่มันใช้ทักษะการวางแผนการคิด ซึ่งเนี่ยผมว่ามันเป็นแนวคิดของเหมือนกับหมากรุก เหมือนกับ โกะเหมือนกับ อะไรนะ หมากล้อม อะไรพวกนั้นนะเออช่างมันเถอะเข้าใจ feel ใช่ไหมทุกคนมันเหมือนกับ อะไรแบบนั้นอะหมากฮอตเออหมากฮอตหมากรุกอะไรพวกเนี้ยคือมันมีความเป็น pattern แต่ว่ามันมีความ pattern ในยุคสมัยใหม่ของบอร์ดเกมยุคใหม่ที่ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ สำหรับทำไมคุณต้อง back ตอนนี้อ่ะคุณได้ตัวละครเป็น Headmaster นะครับ ผมรู้สึกว่า pre-paint ของทางค่ายไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าซื้อมาเนี่ยผมว่าซื้อตัวธรรมดาดีกว่า ซื้อแบบไม่ต้อง paint มานะครับ มันรู้สึกฟุ่มเฟือยอะ มาจ้างที่บีวิชมีจ้างที่ พยัคฆ์อรุณอะไรแบบนั้นก็ได้ดีกว่านะฮะที่มีรับ paint ในไทยหรือไม่ก็ artist ส่วนตัวนะฮะดีทอยบอร์ดเกมก็รับ paint นะทุกคนดีทอยบอร์ดเกมดีที่หนึ่งเลยฮะ แล้วก็ แบบนั้นจะดีกว่านะครับ หรือไม่คุณก็ paint เอง ซึ่งผมเข้าใจอยู่ว่าถ้าใครสะสมสาย miniature การมา paint เองมันลำบากนะฮะ ลูกเต๋าสวยมาก ผมบอกเลยนะ ลูกเต๋าโคตรสวย ผมชอบลูกเต๋าแบบหินอ่อนแบบนี้มากนะครับ สวยมากเลยครับ online mode นี่เป็นอีก choice หนึ่งผมว่านะสำหรับใครที่ยังมองไม่เห็นภาพกับเกมเกมนี้นะครับ ไม่ต้องซื้อครับ ผมกล้าท้าเลย Volume 3 จะมา จริงนะทุกคน Volume 3 จะมานะครับ เกมเนี้ยถ้าทุกคนดูตรงนี้นะเขาจะเริ่มส่งสิงหาปีหน้า แล้วผมคิดว่ามันไม่น่าจะคลาดเคลื่อนนะครับ เขาวางแผนมาแล้วเพราะหนึ่งโปรเจกต์แรกของเขาอะทำมาแล้ว ฉะนั้นเขาไม่ต้องมาผลิตอีก นะฮะเขาแค่เอาของค้างเก่าเขาอะมาขายเลย แล้วก็อะไรพวก pattern เก่าๆของเขาอะมันไม่ได้มาต้องออกแบบอะไรใหม่ทุกคน มันจะไว ไวนะฮะ เดือน 8 ปีหน้าเองก็เริ่มส่งแล้ว ผมว่าน่าจะต้องเริ่มส่งก่อนด้วยซ้ำอ่ะ คือเขามาผลิตแค่กล่อง Volume 2 ทุกคน แล้วเขาก็ไม่ได้มี add-on อะไรเพิ่มนะฮะ มีแค่แบบเนี้ย Headmaster ลูกเต๋าอะไรแบบนี้เฉยๆอ่ะ ผมว่ามันเร็ว เร็วนะ พอส่งปุ๊บ รออีกสักหน่อย Volume 3 ตามมาชัวร์นะครับ เพราะว่าไอตัวละคร 4 ตัวที่มาในโปรเจกต์เนี่ยครับ ที่จริงอ่ะเขามี list เป็นเยอะมากนะครับ แต่ให้โหวตกันโหวตมาแค่ 4 เผ่า แล้วไอ list พวกนั้นอ่ะมันยังสามารถยัดมาอีกได้อีกนะครับ ผมเลยเชื่อว่าเกมเนี้ย Volume 3 มาแน่นะฮะ Play it first ได้เล่นก่อนแน่นอนครับ Kickstarter เขาจะส่งให้ก่อนนะครับส่งให้ก่อน retail นะครับ ราคาที่ดีกว่านะครับ มีกระดานไม้ให้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้น่าจะสั่งเพิ่มเป็น add-on นะฮะ มีค่าส่วนลดในการ pre-paint ให้ ซึ่งผมรู้สึกว่าไม่สวยนะฮะไปจ้างเลยฮะ มี challenge เป็นเหมือนกับเขาวงกตให้ blah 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 นะฮะสี่ faction ใหม่นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะผมขอไปเร็วๆนะ Gargoyle Fairy นะครับ แล้วก็ Gnome แล้วก็ Werewolf ซึ่งทั้งหมดที่พูดมา 11 เผ่านี่เล่นไม่เหมือนกันนะครับทุกคน เล่นไม่เหมือนกันนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ แต่ว่าน่าจะอยู่ในลักษณะกฎพื้นฐานใดพื้นฐานหนึ่งที่เหมือนกันนะผมว่าก็เดินขึ้นลงซ้ายขวานั่นแหละ แต่ว่าจะมีเอฟเฟกของแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่รู้อะไรนะข้ามๆไปนะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ้าวหน้าขาวนะฮะ โหลดไม่ทันนะฮะ โอเคมาแล้ว อันนี้ก็พูดถึงแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันเนี่ยก็ ผมว่าเป็นตัวเรื่องหนึ่งที่ดีที่ทำให้เราเห็นภาพได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่เกมอ่ะมันเหมือนที่ผมบอกมันมีความเหมือนหมากรุกเหมือนหมากฮอต มีแต่ว่าเป็นแบบยุคสมัยใหม่ ที่แบบว่ามี pattern ของตัวเองแบบเนี้ย ผมว่าแบบเนี้ยน่าสนใจก็คือเราโหลดมาเล่นก่อนได้ เรามาเล่นดูแล้วแบบว่าเอ้ยเราชอบไหมเราชอบไหมเราโอเคหรือเปล่าแล้วเราค่อยซื้อสนับสนุนเขาในเชิงแบบจับต้องได้อีกทีหนึ่งซึ่งอย่างที่บอกครับ Volume 3 มาแน่ มันไม่คงไม่ Volume 1 Volume 2จบหรอก แต่ผมคิดว่าค่ายเนี้ยมีหลังหัก เพราะว่ามันมีโอกาสสูงที่ในมุมมองผมว่าจะมี big box big box แบบรวมกล่องเดียวเลยแบบนี้นะทุกคน ซึ่งจะมองว่าเออรอซื้อตอนนั้นก็ได้มั้งอะไรแบบเนี้ยผมว่ามองแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าอาจจะไม่เป็นผลดีเพราะถ้าเขาโปรเจกต์เขาไม่สามารถทำกำไรได้ดี เขาอาจจะไม่ทำนะครับ แต่ผมเชื่อว่าทำนะ นี่พูดได้เต็มปากนะครับว่าทำอันนี้ผมขอไปเร็วๆแล้วกันนะฮะ นี่ อันนี้เป็น gameplay นะครับ Ground Keeper อีตัวนี้แหละ ผมว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะอีตัวนี้มันจะเดินไปเรื่อยๆครับ จะเดินหันหน้าไปเรื่อยๆหันหน้าไปเรื่อยๆ แล้วถ้าใครขวางเขาเขาก็จะเตะออกไปเหมือนตายครับ เตะออกไปเหมือนตายก็จะเสียแต้มแล้วก็ไปเกิดใหม่ แล้วก็เล่นกันใหม่แบบนี้นะฮะ อันนี้ด่านแบบปรับเขาวงกตได้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ผมจำไม่ได้นะทุกคน ขอไปเร็วๆนะครับ ผมไม่อยากให้คลิปมันนาน แต่ละตัวจะมีความสามารถพิเศษนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมอีตัวนี้ กากอยเนี่ยก็สามารถแบบเดินแบบเหมือนเต้นได้อีตัวนี้ก็สามารถไล่ศัตรูไปช่องอื่นได้อะไรแบบเนี้ย มันเจ๋งตรงนี้แหละ ผมว่านะมันเจ๋งตรงนี้แหละ มี นี่การได้แต้มนะครับ การได้แต้มตามด่านต่างๆเห็นไหมโดนเตะออกไปเลย โดนเตะออกไปก็เสียแต้มนะครับ มีลูกเต๋า ลูกเต๋านี่ผมโอเคกับตรงนี้แหละครับ ต่อให้มันเป็นลูกเต๋าแต่เป็นลูกเต๋าที่แบบทำตาม action เฉยๆนะครับ มี ability สลับที่อะไรแบบนี้อ่ะ ability ต่างๆนะไม่รู้เหมือนกันนะ มีสามารถอัปเกรด faction ของตัวเองได้นะครับ ถ้าเก็บของพวกนี้อ่ะก็จะทำให้มันแรงขึ้นมั้ง ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ มีช่วงเวลาต่างๆ ที่สามารถปรับ map ได้นะครับ ผมคิดว่าอาจจะเป็นภารกิจ คิดว่างั้นนะ ปรับ map ก็เล่นต่อไป อาจจะเล่นประมาณสัก2รอบป่ะเล่น2รอบใช่ไหม แล้วใครทำถึง10แต้มก่อนก็ชนะไปนะครับ ผมว่าเข้าใจไม่ยากเลยนะทุกคนพูดตรงๆนะเข้าใจไม่ยากนะฮะ รู้สึกแบบมันง่ายอ่ะ ง่ายที่จะเรียนรู้จริงๆ ผมรู้สึกว่าง่ายที่จะเรียนรู้นะครับ มีให้เราใน Tabletop Simulator ด้วยนะครับ โอ้โห ไม่รู้อะ ไม่มีคนเล่นด้วยนะฮะเดี๋ยวนี้ มีโหมดต่างๆนะครับ1 1 1 2อ่ะลุมได้นะครับลุมได้2 2นะครับ มีทัวร์นาเมนต์ มี solo mode มี bot ให้ด้วยนะครับ โอเคนะ Bridge Head Bridge Mode ไม่รู้เหมือนกัน Bridge Mode ก็เหมือนเอา2 map มารวมกันเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ Bridge Team Bridge Team นะครับ มี solo mode นะครับ ผมขอไปเร็วๆนะ มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับ ก็เยอะนะทุกคน นี่มีกล่องแยกให้ต่างหากเป็นบ้านๆไปนะครับ Appendix เนี่ยผมรู้สึกเหมือนกับเป็น Kickstarter Exclusive กล่องที่แล้ว เพราะว่าภาคหนึ่งที่ผมบอกว่ามี7เผ่าใช่ไหมที่จริงกล่องหลักกล่อง volume 1เขามี 4 เผ่าครับ แล้วอีกกล่องเนี้ยเพิ่มอีก 3 ตัว นะครับ เป็น Ghost Witch กับ Troll นะครับ เป็น3เผ่า ก็น่าจะมีสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ มี Playmat ด้วยเหรอ ว้าว น่าสนใจ นะครับ ก็กล่อง volume 2 อย่างเดียวนะครับ ทุกคนสามารถเป็นกล่องส่วนตัวของเขาเล่นเองโดยตัวของเขาเองได้นะ ก็ 59 ดอลลาร์นะครับ ถือว่าราคาดีนะครับ ถ้า 99 ดอลลาร์เนี่ยก็จะรวม pre-paint มาให้นะครับ ก็ paint สีมาแต่ผมว่าไม่สวยโคตรไม่สวยเลยพุ่งตรงครับ แล้วก็ all in นะครับ all in แบบไม่ paint ผมว่านี่คุ้มสุด คุ้มมากนะครับ 159 ดอลลาร์ผมว่าคุ้มนะ 159 ดอลลาร์ เดี๋ยวรอไปดูค่าส่งกัน พวกอันนี้แพงอ่ะ 259ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ มันไม่สวยอ่ะ มัน paint mini มันก็ดูดีขึ้นนะ ผมว่ามันไม่สวย อันนี้คืออะไร Standard อะไร อัปเกรด Miniature Base Miniature เพิ่ม base เข้ามา การ์ดหนาขึ้น มีหนังสือหนา Double Layer Board blah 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 ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเค แต่ผมเชื่อสนใจจริงๆว่าจะมี Volume 3 ทุกคน จริง ๆ นะ มาทรงแบบนี้ Volume 3 มาแน่ครับ มันกับไม่ต้องเดากันเยอะ พวกคุณรอกันก็ได้ Add-on ต่างๆนะครับ แอปพลิเคชัน หนังสือ มี Playmat ให้ Playmat ให้ กระดานไม้อีก 59 ดอลลาร์ ซึ่งผมว่าถ้าสมมติว่าเล่นแล้วสนุกจริงๆ กระดานไม้ผมว่าน่าจะฟินนะ แต่ถ้าสมมติประหยัดนะครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อพวกนี้ก็ได้ ซื้อเกมได้กล่องหนึ่งเลยเนี่ย ซื้อ Playmat พอ ผมว่าเพียงพอแล้วนะฮะ ต้องอินจริงๆอะทุกคน แต่ว่าเนี่ยโอ้โหเนี่ยผมชอบมากเลย ลูกเต๋าหินอ่อน สวย ชอบจริง ผมพูดเลยนะฮะ สวยสวยสวยเลย ลูกเต๋าหินอ่อน สวยมากอยากให้ทุกคนมาดูในโปรเจกต์เองดีกว่า มันสวยนะฮะ โหลดไม่ทันอีกแล้วฮะ อะไรวะ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ ก็159 ดอลลาร์นะฮะ159 ดอลลาร์เนี่ย เอาตรงๆว่าส่วนตัวผมอะโหลดแอปมาลองเล่นก่อนทุกคน ไม่ก็เล่นใน tabletop เลยครับ ไม่ต้องโหลดแอปก็ได้ โหลดแอปมันก็สะดวกดีแหละ อาจจะมีเล่นกับบอทได้เล่นอะไรอย่างงี้ได้นะ เล่น tabletop หาเพื่อนเล่นครับ ลองเข้าไปเล่นคนเดียวก่อนก็ได้ ผมคิดว่าเกมนี้มันจับมือเดียวก็ได้ เพราะว่าแต่ละตัวเล่นไม่เหมือนกัน แล้วกฎก็ดูไม่ได้เข้าใจยากอะไรขนาดนั้นนะครับแบบดูไอคอนเฉยๆอะลองสุ่มๆลองเล่นดูก่อนก็ได้ ผมว่านะจับทางได้อาจจะชอบก็ได้นะฮะ ผมมาติดอยู่อย่างเดียวมันเล่นได้แค่4คนนะฮะ ผมมันชอบเล่นเกมนี้มันได้มากกว่า4ไงเดี๋ยวเฮ้ยน่าเสียดาย ผมจะชอบไอเดียเกมนี้มากเลยนะ แต่ว่าด้วยลักษณะเกมแหละครับ มันต้องเล่น4คนจริงๆ ที่จริงมันควรจะ1-1ด้วยซ้ำแหละ ผมว่านะ แต่ว่า4คนเขาก็ยังแบบไถๆไปได้นะ โอ้โห ค่าส่งดี 23 ดอลลาร์นะฮะ 23 ดอลลาร์ทุกคนถูกมาก ถูกมากนะครับ 159 นะครับ บวก 23 นะครับ 182 ใช่ไหมคูณ 36 ช่วงนี้ค่าเงินหนักนะครับค่าเงินแข็งเราซื้อแล้วหน้าแพงขึ้น ทุกคนมันแพง 6,552 บาท โคตรถูก ราคาโคตรดี ราคาดีนะ ผมว่าดีนะขนาดค่าเงินเราตอนนี้แล้วนะทุกคนมันดีจริงๆ เขาผลิตที่จีนแหละ ค่าส่งเขาเลยได้ ผมว่าดี อันนี้ดีนะบวกให้หน่อย บวกเข้าไปสัก 17% 7,665 ถ้าโดนภาษี แต่ถ้าไม่โดนก็ 6,500 ฮะ ก็ดีอ่ะ เอาดีนะ ผมว่าดีนะ ราคาดีนะ เล่นได้ 11 รอบอ่ะ คือมีถ้าใครชอบ Root ดีกว่า ผมว่าถ้าใครชอบ Root ชอบแนว puzzle สู้กันแบบนี้ ผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่คุ้มค่านะฮะ คุ้มค่ามาก ๆ เลยนะฮะ ผมว่า Mythic Mischief เนี่ยเป็นบอร์ดเกมที่น่าลอง ผมพูดแบบนี้ดีกว่านะ เป็นบอร์ดเกมที่คู่ควรกับ บอร์ดเกมเมอร์ <laughs> ผมคิดอย่างนั้นนะ รางวัลตอน volume 1เขาก็เยอะนะทุกคนผมว่า น่าลองน่าลองนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ